สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้ดีน่าจะมารีวิวแป้ง Babalah สูตรเดิมกับสูตรใหม่นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ข้อแตกต่างก็คือจะอยู่ที่ กล่องของเขานะคะ หน้าตานะคะหน้าตา อันนี้สูตรเดิม อันนี้สูตรใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็คือตัวใหม่ก็จะทำให้มันดูสวยเก๋ขึ้นนะคะ ไอตัว Babalah แม่มดนี่ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ตัวเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งหลายคนก็คงจะได้ลองใช้กันไปแล้วนะคะ ดีน่าก็เป็นแฟน Babalah เป็นปีนะคะ ตัวนี้เป็นตลับที่ 5 เพิ่งจะแกะเมื่อกี้นี่เองนะคะ เบอร์ 1นะคะที่ดีน่าใช้ แต่ว่ารู้สึกว่าเบอร์ 1ของ Babalah ตัวใหม่เนี่ย จะค่อนข้างออกไปทางเหลือง นะคะ ซึ่งตัวเก่ามันจะออกไปแนวขาวได้อยู่นะคะ ขาวเห็นไหมอันนี้ขาว อันนี้เหมือนจะขาวเหลืองกว่านะคะ แล้ว อีกข้อหนึ่งที่แบบว่า ขัดแย้งเหลือเกิน <laughs> คือเบอร์ 2กับเบอร์ 1เหมือนกันมาก แยกกันแทบไม่ออกเลยนะคะ คือดีน่าแกะ2ตัวนี้แล้ว ฉันจะทาเบอร์ 1เบอร์ แล้วอันไหนเบอร์ 1เบอร์ 2 แล้วด้านหลัง คุณเธอไม่มีบอกด้วยนะคะว่า เบอร์อะไร <laughs> นะคะ Babalah กรุณาแก้ไขในจุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สีของแป้งเนี่ยจริงๆควรจะเป็นสีเดียวกันกับตัวเดิมนะคะ เพราะรู้สึกตัวนี้จะคล้ำลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน่าจะมา เบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน่าจะมา รีวิวให้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะคะ เริ่มกันที่ตัวเดิมนะคะ ก็คือเดี๋ยวครึ่งซีกนี้ก็คือตัวเดิมตัวใหม่นะคะ ด้านล่างจะเป็นการลงแป้งแบบลงไปเลยนะคะ ส่วนด้านบนนี่คือจะเป็นการลงสเปรย์ที่พับนะคะ แล้วเรามาดูว่า มันดีกว่ากันจริงไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเริ่มที่ตัวเดิมนะคะ นี่น่าเริ่มจากด้านล่าง นะคะ ก็จะเห็นชัดเจนเลย พอทาตัวเดิมเข้าไปปุ๊บ สีขาวของเขาก็จะ เห็นไหมเด่นชัดขึ้นมาทันที นะคะ ตัวเดิมก็คือจะเป็นเนื้อบางเบานะคะเน้นปกปิด ในระดับหนึ่งนะคะไม่ได้มากมายขนาด ไม่ได้มากมายจนเกินไปก็คือในระดับหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของความคุมมันก็อยู่ได้ในระดับหนึ่งกันน้ำในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวใหม่เนี่ยเขาบอกว่า ปกปิดดีกว่าแล้วก็ ดูสิ แล้วก็คุมมันได้ดีกว่า เดี๋ยวดีน่าจะมาสรุปนะ เนี่ยมีริ้วรอย สิวขึ้นตอนไหนเนี่ย <laughs> อันนี้คือแบบ ทาเปลือยไม่มีพลังมุมพลังเมอร์ไม่มี อะไรตัวช่วยทั้งสิ้นนะคะหน้าสดๆ เมื่อกี้มันไม่มีริ้วรอยไงด้านนี้นะคะแต่ลองสังเกตสีด้านนี้จะสว่างกว่าเห็นไหมคะด้านนี้จะออกไปเหลือง ฉะนั้นแล้วใครที่จะใช้ตัวใหม่ แล้วมีผิวที่ขาวกว่าดีน่าเนี่ย ไม่มั่นใจว่าจะไปได้นะเบอร์หนึ่งของ Babalah ตัวใหม่ นะคะเพราะว่า เธอจะไปเหลืองอะแต่ตัวเนี้ย ตัวแรกตัวเดิมอะค่ะ คือเป็นสีที่ ไปทางคนขาวเยอะๆก็ได้คนขาวกลางๆก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้จะเป็นการลงสเปรย์นะคะเดี๋ยวดีน่าจะลง เจ้าตัวเดิมก่อนนะคะลงสเปรย์ให้ฉีดลงบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ1ช็อต แล้วก็ตบไปที่มือเบาๆอย่าเน้นกดแรงเพราะว่าคือ กะปริมาณ ความชุ่มด้วยตัวเองนะคะ ไม่อยากให้ฉีดลงพับเพราะว่าถ้าฉีดลงพับแล้วเรากะไม่ได้ แล้ว น้ำเนี่ยมันจะมาเคลอะอยู่ตรงนี้แล้วทำให้แป้งแข็งนะคะ ซึ่งเคยมาแล้วตอนนี้เรามีริ้วรอย นะคะอันนี้คือ มีรอยกระเล็กน้อยนะคะก็ปิด เมื่อก่อนกระชัดเจนกว่านี้เยอะกว่านี้นะคะ ใช้ครีมโสมก็ยังชั่วหน่อย โอเคแล้วก็ลง เขาก็เนียนของเขาเหมือนเดิมนะคะ เขาก็ปกปิดได้ใช้ได้นะใช้ได้นะตัวเดิม เรามาดูตัวใหม่ นะคะว่า จะปกปิดได้ดีกว่าไหมเอาดูชัดๆดูชัดๆนะคะดูหน้าดีหน้าชัดๆริ้วรอยตอนนี้นะคะ1ช็อต แตะเหมือนเดิมเบาๆ เป็นไง คือข้างนี้รอยแผล อันนี้แผลนะคะ ไม่ใช่กระ รอยแผลเขาเนี่ยมันจะชัดกว่าข้างนี้ นะคะ ก็เท่ากับว่าข้างนี้ ตัวใหม่จะปกปิดได้ดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องความเนียนและการสัมผัสเหมือนเดิมนะคะ ความเนียนและความสัมผัสนี่เหมือนเดิม เนียนพอๆกันนะคะ ส่วนในเรื่องของ การติดทนนาน กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ คุมมันนะคะ จากที่ดีน่าได้ทดลองมาแล้ว ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ตัวนี้คือใช้มาสี่ตลับแล้วนะคะ ก็ยังประทับใจเธอเหมือนเดิม เพราะดีน่าเป็นคนไม่มีริ้วรอยนะคะ ส่วนคนที่มีริ้วรอยเนี่ยก็คืออยากให้แนะนำทางนี้นะคะ หรือคนที่คนหน้ามันเยอะๆ ข้างนี้นะคะ สูตรใหม่เนี่ยสามารถที่จะควบคุมความมันได้ดีกว่า อันนี้จริงค่ะ แล้วก็ติดทนนานกว่าจริงนะคะ ส่วนเรื่องกันน้ำกันเหงื่อนี่ รู้สึกจะทนกว่าด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะหลุดง่ายกว่านะคะ ก็ ส่วนเรื่องของราคาเขาต่างกันแค่100เดียวนะคะ ที่อื่นเขาขายกัน อันนี้รู้สึกจะ69ส่งฟรี MS อันนี้รู้สึกจะ79ส่งฟรี MS นะคะ ก็ต่างกัน100แต่ว่าร้านดีน่าขาย59แต่ไม่รวมค่าจัดส่ง ก็ต่างกัน100ตัวนี้690นะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ก็ ควรจะลองนะคะ ของใหม่มา มันราคาไม่ได้ต่างกันเวอร์ ก็ควรจะเอาไปลอง แล้วแพ็กเกจมันก็สวยน่ารักดีนะคะ ส่วนคนที่ขาวมากๆ ขาวกว่าดีน่านี่ ดีน่าไม่มั่นใจว่าจะไปกับเจ้าตัวเบอร์ใหม่ได้หรือเปล่านะคะ ก็ ยังไงก็ ลองดูด้วยตัวเองแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ แค่นี้นะคะ ว่าก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย ตัดสินใจได้ว่า จะ เลือกซื้อตัวไหน ยังจะไปตัวเดิมหรือยังจะไปตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวทาลิป เพิ่มสีสันให้กับ ใบหน้านิดหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย การแต่งหน้า มันไม่ได้ทาแป้งลงไปก่อนนะคะ ถ้าดีน่ามีพวก blush on เนื้อครีมไง ก็ควรจะลง blush on เนื้อครีมก่อน แล้วก็ค่อยทาแป้งนะคะ ได้มาใหม่ค่ะของจอนาดา นะคะ จอนาดาจากอเมริกาใช้ดีมาก ดูสีก็สิ งดงามเหลือเกินนะคะ ติดทนด้วยแล้วก็ ไม่หนาเนื้อไม่หนาเนื้อแบบ ดีน่าไปพลีได้ราคา พิเศษมาโปร ดูสีสวยไหม แท่ง320แต่ว่า <laughs> ราคาโปรหมดไปแล้วนะคะ จะไปสั่งอีกรอบไม่ได้แล้วค่ะ เสียเฟลมาก เสียใจมาก นะคะก็นะคะลองสั่งซื้อมาใช้กันดูนะคะ ว่า จะถูกใจแบบไหน นะคะ ดีน่าก็คือรีวิวให้ดูกัน เป็น guideline นะคะว่า มันจะประมาณนี้นะคะ แต่ดีน่าเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาเปิดทดลองเลยนะ ดีน่ามีการทดลองมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็ สรุปว่ามันก็ใช้ดีนะคะ ใช้ได้เลย ส่วนในเรื่องการปกปิดก็ อยากปกปิดมากๆ ก็ใช้วิธีการเอาสเปรย์ฉีดลงบนมือนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องริ้วรอยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ เมื่อแต่งหน้าอะไรเสร็จแล้วก็ทา เราก็ลงด้วยสเปรย์อีกทีหนึ่งนะคะ ดีน่าใช้ของตัวนี้ ชอบมาก นะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งซึมไปนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็ ติดต่อมาทาง LINE ติดต่อมาทาง Facebook ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย